ปริศนาม่านดงดำ ตอนที่หนึ่ง บทประพันธ์ของท่านอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา แดดจัดของเช้าวันนี้ เจ้าหนุ่มหน้าตาดีควบมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าโนวาเอสโดยมีหญิงสาวหน้าตาสวยนั่งซ้อนท้ายออกจากหมู่บ้านดงดำอย่างรีบเร่ง แทนที่เจ้าหนุ่ม จะควบพาสาวเจ้าไปตามถนนในหมู่บ้านเหมือนคนทั่วไปแต่กลับลัดป่าละเมาะเลาะลำน้ำปิ่ง ไปตามถนนเล็กซึ่งขรุขระสิ้นดี เป็นทางเดินของวัวควายที่ลงไปกินน้ำนั่นเอง จึงขโยกขยเยกไม่ผิดกับขี่ม้าหนุ่มสาวทั้งสองหน้าตาตื่น เจ้าหนุ่มควบรถไปตาเหลือบแลกระจกมองหลังไป ส่วนสาวเจ้านั้นก็หันขวับไปมองข้างหลังบ่อยครั้งดู เร็วสิพี่จงรักพวกเขาอาจจะตามเรามาทันก็ได้นะ หล่อนเขย่าตัวเขาเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะน้ำพึ่งทางมันเป็นลูกคลื่นนะ เพราะว่ามันเป็นทางวัวควายเชื่อพี่เถอะนะ กว่าที่เขาจะรู้ตัวพวกเราก็คงถึงถนนใหญ่กันแล้วล่ะ รับรองไม่ทันหรอก จงรักเอียงหน้าเขามาบอก แต่ว่าน้ำพึ่งใจไม่ค่อยดีเลยพี่สังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูกนะ ทำใจดีไว้เนี่ย ไหนๆเราก็ตัดสินใจกันแบบนี้แล้วไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันนะ สิ่งที่หญิงสาวสังหรณ์ใจเป็นจริงขึ้นมาทันทีทันใด เมื่อทันเห็นมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าเอ็นตาโร่สองคันควบตามหลังมาอย่างเร็วจี ยังมีคนหน้าดุนั่งซ้อนท้ายซึ่งหน้าตาคนทั้งสี่บ่งบอกถึงการเอาเรื่องอย่างยิ่ง พอได้ระยะคนซ้อนคันหน้าสุดก็กระชาก.357โค้ดไปท่อนกระบอกเขื่อง วางพาดบนไหล่ขวาของเจ้าคนขับ ว้ายพี่พวกมันตามมาแล้วทำไงดีพี่จงรัก หญิงสาวหวีดร้องขึ้นมาเมื่อเสียงปืนระเบิดขึ้น เจ้าหนุ่มพาสาวหนีหัวใจกระตุกวูบแทบจะปล่อยแฮนด์รถแต่ก็ได้สติ รีบบิดเจ้าเนื้อหุ้มเหล็กจนสุดคันเร่งทะยานยิ่งกว่าม้าขยกเป็น10 เท่า กระสุนตัดอากาศห่างศีรษะหญิงสาวไปร่วมวา คนยิงมีเจตนาแค่ยิงขู่ หรือฝีมือการยิงบนมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งห่างแค่นี้ไม่ได้เรื่องก็ไม่อาจจะทราบได้ น้ำพึ่งพร้อมจะตายกับพี่แล้วใช่ไหม เจ้าหนุ่มจงรักถามแข่งกับเสียงรถ จ้ะพี่งั้นถ้ากอดพี่ไว้แน่นนะ ถ้าเราหนีพวกเขาไม่พ้นแล้วก็พี่จะพุ่งลงน้ำปิงนี่แหละ เขาบอกพร้อมกับกัดกรามแน่นตั้งใจแน่วแน่แล้ว ว่ายอมตายพร้อมกับสาวคนรัก สาวเจ้าเองก็มีจิตใจที่หลอมเป็นหนึ่งเดียวกับชายหนุ่มจึงกอดกระชับแน่นและแนบหน้ากับแผ่นหลังของเขาพร้อมกับหลับตาลง เพื่อจะฝังกายใต้สายธารอย่างอาถรรพ์แน่วแน่ จงรักหยุดอยู่นี่นะไม่งั้นกูยิงทั้งสองคนเลย เสียงแว่วดังอยู่ข้างหลัง เธอว่าเจ้าหนุ่มพาสาวหนีไม่ได้ยินเสียงนั้นคงตั้งหน้าตั้งตาบิดคันเร่ง หนีได้ก็จะหนีหนีไม่ทันก็จะพุ่งลงแม่น้ำปิงซึ่งกำลังเชี่ยวกรากและขุ่นข้น เฮ้ยอะไรล่ะยางรถรั่วนะ จงรักตะโกนขึ้นมาหน้าเหลือทั้งสองนิ้ว น้ำพึ่งหรือนวลแขเงยหน้าขึ้นทันทีโอ๊ยแย่แล้วทำไมเด้อพี่จงรัก ความคิดชนิดหนึ่งสว่างวาบขึ้นมาในสมองของเจ้าหนุ่มจงรักแตะเบรกหลังแล้วบีบเบรกหน้าอย่างปัจจุบันทันด่วน รถของหนุ่มสาวทั้งสองกระเด็น เพราะเจ้าเนื้อหุ้มเหล็กตัดพลิกคว่ำไม่เป็นท่ามาด้วยความรวดเร็วแต่ทั้งสองก็ม้วนตัวพับขึ้นมาตามคอยฉินกลิ้งม้วนอย่างไม่เป็นท่าฝุ่นคละคลุ้ง หนุ่มสาววิวาเหาะทั้งสองกลิ้งลงไปกองกับพื้น ถ้ามาด้วยสัญชาตญาณการหนีตายคงนอนพับอยู่ตรงนั้นแล้วเร็วน้ำพึ่งลุกขึ้น หนุ่มจงรักพรวดพราดลุกขึ้นไม่คำนึงถึงว่าตัวเองจะเป็นอะไรคว้าแขนนวลแขหรือน้ำพึ่ง ซึ่งคลุกฝุ่นหน้าตาดูไม่ได้แล้ววิ่งพากระหลบเข้าไปข้างกอไผ่สีสุกซึ่งมืดครึ้มอึมครึมข้างฝั่งแม่ปิง เฮ้ย หยุดสนะเว้ยยอมไม่จับซะดีๆห้าวห้าวของใครคนหนึ่งระเบิดขึ้นเมื่อมาถึงมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มสาวที่แฉลบเคเก้อยู่ เร็ว จงรักกระชากลากถูนวลแขอย่างแรงโดยบุกผ่านป่าหญ้าเมืองวายที่สูงท่วมศีรษะไปอย่างไม่กลัวเจ็บ โอ๊ยพี่จงรัก น้ำพึ่งไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะน้ำพึ่ง ปวดข้อเท้าอดทนหน่อยนะน้ำพึ่งอีกนิดเดียว เราจะทะลุฝั่งน้ำปิงแล้วล่ะและกระโดดน้ำพร้อมกันโอเคไหม จงรักไม่ฟังเสียงกระชากแขนสาวคนรักถูลู่ถูกัง เพื่อจะผ่านไปให้ได้ มุ่งมั่นที่กระโดดลงน้ำปิงอันเชี่ยวกรากเพราะคิดคำนวณแล้วว่าไปไม่รอดแน่ เฮ้ยผมมึงตามมันไปเหมือนนี้เข้าป่าหญ้านั่นเห็นหลังไวๆนั่นเร็ว เสียงโหวกเวกตามหลังเจ้าหนุ่มยิ่งกระชากแขนสาวเจ้าไม่คำนึงว่าหล่อนจะกระโผกกระเพกหรือร้องโอดโอยอย่างไร จะเป็นข่าวเคราะห์หรือเป็นโชคดีก็ไม่อาจทราบได้หนุ่มสาวทั้งสองทะลุไปถึงฝั่งต้นน้ำจนได้ เตรียมตัวที่จะกระโดด น้ำพึ่งรอเดี๋ยวนะ พี่จงรักดูนั่นก่อน หนุ่มจงรักแหงนหน้าขึ้นมองอะไรเหรอ หน้าผาวิ่งชูจ้ะ ก็ใช่ผาวิ่งชู ทำไมเหรอน้ำพึ่ง ถามเสียงเหนื่อยหอบเหนื่อยล้าเหงื่อทะลักท่วมตัว นวลแขไม่ตอบกลับนั่งคุกเข่าเบิร์นหน้าไปทางหน้าผาสูงชันกว้างใหญ่นั้นที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามพร้อมกับยกมือขึ้นพนม ข้าแต่แม่นางแอ่น ข้ากับชายคนนี้รักกันแต่ว่าถูกพ่อแม่กีดกันขัดขวางข้าก็เลยพากันหนีแล้วก็ถูกตามล่าแบบนี้นะจ๊ะ เหมือนเรื่องราวของเจ้าแม่เมื่อครั้งนั้น ถ้าแม้นมั่นว่าวิญญาณของเจ้าแม่ยังสิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ ข้าขอร้องต่อเจ้าแม่สองอย่าง อย่างแรก เจ้าแม่ต้องการที่จะไปผุดไปเกิดโดยให้ข้ากับชายคนรักผลัดเปลี่ยนวิญญาณเฝ้าสถานนี้เองแล้วก็ข้าจะกอดคอกระโดดลงไปน้ำปิงเดี๋ยวนี้ แล้วถ้าอย่างที่สองถ้ามาดแม้นว่า ที่ปัญญาของเจ้าแม่นางแอ่นเล็งเห็นความรักอันแน่วแน่ของเราทั้งสอง ก็ขอโปรดช่วยให้เราสองคนรอดพ้นจากการตามล่าของพวกเขาด้วยเถิดจ้า เมื่อหล่อนอธิษฐานจบ เตรียมที่จะกอดคอกับหนุ่มคนรักเพื่อพากันพุ่งหลาลงน้ำปิงอันเชี่ยวกรากนั้นเฮ้ยเจอมาสองคนอย่างนั้นละเว้ยไอ้จงรัก มึงตายซะเถอะ ร่างของหนุ่มสาวทั้งสองกระเด็นผางตกลงไปจากฝั่งปิงทันทีคนทั้งสี่กรูเกี่ยวไปที่นั่นแล้วคนหอน้ำผึ้งเองมันน่ายิงมันเลยนะอินตาเพราะว่าน้ำผึ้งมันจะโดนไปด้วย ข้าสั่งให้ยิงเฉพาะไอ้จงรัก เองก็ได้ยินไม่ใช่เหรอไอ้บุญเทิง ช่วยกันเถอะข้าเชื่อว่ามันสองคนน่ะยังไม่จมน้ำตายหรอกเพราะว่าริมฝั่งน้ำน่ะมันตื้น พ่อเลี้ยงบุญตัน คันธารส ซึ่งนั่งฟังอยู่ใต้ต้นรำใหญ่เงยหน้าขึ้นมองเมื่อเห็นบุญเทิง บุตรชายคนเดียวเลี้ยวมอเตอร์ไซค์เข้ามาในบ้านแล้วมาจอดใต้ถุน ซึ่งลูกน้องของบุญเทิงรีบจัดการเก็บเข้าที่ อ๋อเป็นไงบ้างไอ้เทิง ทันไหมลูก ทันนะพ่อ ตอบเสียงห้นใบหน้าหงิกงอแล้วก็แทกตัวนั่ง ต่ำอย่างสุดแรงไงวะก็ตามทันไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงได้อารมณ์เสียแบบนี้ล่ะ ผู้เป็นพ่อชี้หน้า ก็ใช่ดูสิครับก็อินตาเนี่ยมันเสือกสั่งลูกน้องยิงก็เลยตกแม่น้ำปิงไปทั้งสองคนเลยนี่พ่อรู้ไหมว่าผมรักน้ำผึ้งถ้าผมไม่ได้น้ำผึ้งเป็นเมียผมก็ต้องตายแน่ พ่อเลี้ยงบุญตันถอนหายใจเฮือกใหญ่ รู้สึกสงสารลูกชายโทนยิ่งนักที่เหตุการณ์มากลับกลายเป็นเช่นนั้น เขาเพิ่งประจักษ์ความจริงได้ว่าอันเงินทองนั้นไม่สามารถที่จะซื้อใจคนได้เลย โดยเฉพาะซื้อความรักทั้งที่บุญเทิงลูกของเขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหน้าตาใช่ว่าจะขี้ริ้วขี้เหร่นับว่าเป็นคนรูปงามคนหนึ่งในตำบลบ้านตาลไร่นาสาโทก็มีเป็นนับร้อยร้อยไร่รถปิกอัพรถแทรกเตอร์มีจนไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ที่ไหน แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะใจสาวบ้านที่โด่งดังได้เลย จนสาวบ้านต้องหนีตามไอ้หนุ่มซึ่งไม่มีอะไรเลย บุญเถิงฟังนะลูกนะก็จะไปงมศพน้ำผึ้งแล้วพาไปชุบวิญญาณที่เมืองแหงอย่างนั้นหรือครับโธ่ลูกพูดบ้าๆ ค้อนประดับประเดือกให้ลูกชายโทน ก็คือในงานฤดูหนาวที่จะถึงเนี่ยที่สนามกีฬาเชียงใหม่เขามีประกวดนางงามสาวเชียงใหม่นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะพาลูกไปนั่งขอไปทีแล้วให้ลูกชี้เอาได้เลย พอใจคนไหนก็บอกเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้ถ้าของมันเดียวไม่พอนะเดี๋ยวพ่อจะหนีบสองซ้ำมาเลยก็ยังได้นะ บุญเถิงบอกเสียงสะบัดผมไม่ต้องการใครทั้งนั้นนะครับนอกจากน้ำผึ้งคนเดียว อีน้ำผึ้งมันจมน้ำปิงตายไปแล้วเองจะเอาผีเป็นแม่หรือยังไงวะ ไอ้ผมไม่รู้ละผมรักน้ำผึ้งคนเดียวในชีวิต คนอื่นน่ะจะเอาให้ผมเตะกระเด็นหมดละ บุญเถิงระเบิดเสียงออกมาตามแบบฉบับของลูกเศรษฐีที่ถูกตามใจตั้งแต่เด็กๆพ่อเลี้ยงบุญทัน โกรธจนไม่รู้จะโกรธอย่างไร เพราะมีหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวก่อนตายแม่เลี้ยงเอื้องคำก็ได้สั่งหนักสั่งหนาเรื่องเอาใจลูก บุญตันปรับอารมณ์ใหม่เฮ้ยบอกพ่อสิลูกนะยิงสองคนนะตายตรงไหน ผมไม่ได้ยิงเอ็นตานะเป็นคนยิงนะพ่อนี่ผมไม่เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะ แล้วอินตาเนี่ยยิงมันตรงไหนล่ะ ก็ตรงผาวิ่งชูนั่นแหละฮะ จงรักกับน้ำผึ้งตกน้ำตาย ตรงผาวิ่งชูอย่างนั้นน่ะเหรอ พอได้บุญตันหลุดปากเสียงดัง ใช่ทำไมดือพ่อ ก็ตรงนั้นน่ะมันมีประวัติเจ้าแม่นางแอ่นที่มากระโดดหน้าผาเมื่อเกือบ100 ปีมาแล้วนะสิ นี่ พวกเองน่ะไปทำประวัติให้มันซ้ำรอยเข้าไปอีก พ่อกลัวเหลือเกินกลัวอะไรเหรอพ่อ วิญญาณนะเจ้าที่เก่านะต้องการไอ้วิญญาณมันมาแทนนะสิ แทนที่ตรงนั้นนะมันจะปลอดวิญญาณแล้วก็กลับมีเอ้ย บุญตันขนลุกสู้ ไม่อะผมไม่สนใจแล้วนะพ่อ พ่อต้องเอาน้ำผึ้งมาให้ผมไม่งั้นผมจะไม่แต่งงานตลอดชีวิตไม่เชื่อก็คอยดูโอ้ยข้าจะบ้าตายบ้าไม่บ้าผมไม่สนใครทั้งนั้นนะโอ้ย ทำไมข้าต้องมีลูกคนเดียวด้วยเว้ยไม่ต้องห่วงไอ้ลูกคนเดียวนี่เป็นว่าคนเวรแบบนี้ พอเลี้ยงบุญต่างตะโกนขึ้นฟ้าดังๆพอไม่รู้จะตะโกนว่าใครดี บุญเทิงทำท่าจะลุกขึ้นหนีด้วยสีหน้าไม่พอใจแต่ต้องหยุดชะงัก พอผู้เป็นบิดาดึงแขนไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนบุญเทิงอย่าเพิ่งไป พอคิดอะไรได้อย่างหนึ่งแล้ว เจ้าหนุ่มผู้พ่ายรักหันหน้ามานิดหนึ่ง อะไรของพ่ออีก ก็พี่ตายก็เอาน้องสาวสิวะจะไม่ยากอะไร น้องมันนะสวยกว่าสิอีกนะ นี่พ่อหมายความว่ายังไงเนี่ยเอาก็นางน้ำผึ้งมันตกน้ำปิงตายก็เอาน้องสาวมาสิวะ ตกลงเย็นเนี้ยพ่อจะไปขอกำนันอินสวนให้เลยเอาไหมล่ะบุญเถิงถึงกับยืนนิ่งอยู่กับที่ ร่างของชายชราที่นอนเกลอยู่บนที่นอนผมมาแล้วครับลุง นั่งประเพียบลงข้างๆ จับมือที่ผอมเกงนั้นขึ้นมา กุมไว้ส่งสายตาอาทรและห่วงใยไปยังใบหน้าเหี่ยวย่นเบ้าตาลึกและแก้มตอบเรียกเองตั้งหลายครั้งแล้ว เองหูหนวกยังไง ผมกำลังต้มน้ำจะชงยาให้ลุงนะครับมันยังไม่เดือดดี คนเรียกก็ต้องมาทันสิ ข้าไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอกนะ ผู้ป่วยหนังหุ้มกระดูก ตาดูเป็นมันเฮ้ยลุงครับ ลุงจะพูดอย่างนั้นสิครับลุงต้องหาย ลุงต้องอยู่กับผมตลอดไป ข้า มันก็เป็นอย่างที่แกว่านั่นแหละ ก็พยายามทุกทางแล้วโลกนี้เวลาเป็นแล้ว มันก็ตายลูกเดียวนั่นแหละ พูดไปก็เสียงเหนื่อยหอบไปดวงตาลึกนั้นจ้องมองเพดานนิ่ง แต่ว่า2-3 วันมานี้ ลุงก็อาการดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ ยายมราชกำลังจะมานี่คือโอกาสสุดท้าย และเป็นครั้งสุดท้ายลุงครับน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะเอายาชงมาให้ลุงกินนะ ไม่ต้องไป กินมาแล้วละมันก็เหมือนกินกากไม้ มันไม่หายแล้วละ นั่งลงแล้วก็ฟังลุงพูด เขาจำเป็นต้องนั่งลงตามเดิม ลุงตายแล้ว แกต้องทำสิ่งนี้คือ ให้ไปแจ้ง ที่โรงพยาบาลสวนดอกจะมาลบศพลุง เพราะว่าลุงเนี่ยอุทิศร่างกาย เพื่อให้หมอเข้าไปวิเคราะห์โรคมะเร็งในปอดเนี่ย เพื่อเป็นแนวทางในการรักษาคนรุ่นหลังเป็นระยำตำบอลอะไรถึงรักษาไม่หาย จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับศพของลุง ทุกอย่างนะเข้าใจไหม ลุงเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ถ้าทำแบบนั้นผมจะไม่ได้ทำบุญให้กับลุงเลยนะครับก็จะกลายเป็นคนอกตัญญูนะครับลุง เรื่องอื่นนะ ข้าไม่อยากรู้ทั้งนั้นแหละ อ้าวฟังข้อต่อไป ถ้าลุงตายแล้ว แกจะต้องไปจากที่นี่และจากบ้านหลังนี้ คือผมไม่ไปไหนแล้วครับฟังก่อน ให้จบ ไปตามที่อยู่นี่ จดหมายสองฉบับนี้ มือที่ผอมเก่งเหมือนกระดูก เคลื่อนไปเอื้อมหยิบจดหมายที่ใต้หมอนยื่นส่งให้แสดงว่าจดหมายได้เขียนเตรียมไว้แล้ว ชายหนุ่ม ชื่อจริงคือภักดีรับจดหมายฉบับนั้นมาแล้วดูที่จ่าหน้าสองต้องตาเบิกกว้างเพราะชื่อเขารับและที่อยู่เขาไม่เคยไปมาก่อนแถมอยู่ไกลแสนไกล แต่เขารีบเก็บไว้ที่กระเป๋าเสื้อ แล้วหันหน้ามาทางลุง นี่คืออีกสิ่งหนึ่ง มือที่ผอมเก่งหยิบสิ่งของสิ่งหนึ่งจากใต้หมอนยื่นส่งให้ <coughs> ภักดี จำต้องรับมีดสุยที่ซุกอยู่ในฝัก ซึ่งทางด้ามและฝักยาวประมาณ2 คืบชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจต่อมีดสุยเล่มนั้นเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นมีดสุยที่มีฝักทำด้วยไม้มะค่าฝังดินสีดำสนิทแข็งแกร่งดุจหิน ทองเหลืองที่มัดฝักมีดแกะสลักลวดลายวิจิตรละเอียดอ่อนยิ่ง ส่วนด้ามนั้นเป็นงาช้างแกะสลักลวดลายงดงามไม่แพ้กับส่วนที่เป็นฝักเลย เฮ้ยลุงนี่ยังไงครับเนี่ย จะตายทั้งทียังมีมีดซุยโบราณมาเล่มเดียวนี่นะ ยิ่งแปลกใจหนักเข้าไปอีกเมื่อลุงของเขาพูดว่า ขอให้ แก รักษามีดซุยเล่มนี้เสมอด้วยชีวิตนะ มาไว้มันคือชีวิตและวิญญาณของเจ้า ภักดีได้แต่นิ่งฟัง จำคำของลุงไว้ให้ดีเพ็ญเดือน 7เหนือปีหน้า อย่าให้ปลายมีดและอย่าเดือนเหลือแหลมจงวับแหลมสองลานาพุทธะภักดีทวนคำเพ็ญเดือน 7เหนือปีหน้า อย่าให้ตายมีดแหลมอย่าให้เดือนแหลมเลื่อนจงวับแวบสองลาหน้าพุทธา มันเป็นยังไงครับลุง โอ้ยมันเป็นปริศนาคำกรนะแกจะต้องมีมันสมองมันถึงจะเข้าใจถูกเบรกแต่ก็บ่นอุบ ก็มีอะไรก็บอกตรงๆก็ยังไงล่ะครับ มันเป็นคำพินัยกรรมเว้ย มันเป็นปริศนาคำกรถึงเดือน7ปีหน้าค่อยมาขบคิดกันแล้วกัน ถ้าแกไม่ยอมคิดหรือว่าคิดไม่ออก แกจะเป็นหมาไล่เจ้าเป็นคนไล่พุงเผา เข้าใจคำว่าหมาอะไรเจ้าคนไร้พงเผาเหล่ากอแทงใจดำของเขาจึกใหญ่ น้ำตาแทบคลอเบ้า ถ้าไม่ติดที่กลัวลุงจะว่าเขาเป็นผู้ชายขี้ขลาดป่านนี้คงกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แน่ คนอื่นเขามีพ่อแม่แต่สำหรับตัวเขาเองนั้นเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าคนทั้งสอง ผิดกับคนทั้งหลายเขาทั้งอับอายและเกิดปมด้อยมาตลอดชีวิต เมื่อสั่งเสียจนหมดแล้วลุงของเขาก็ได้หมดลมหายใจไปด้วย ชายหนุ่ม ผู้เกิดมาเห็นแต่หน้าลุงเหมือนหัวใจหลุดลอย คล้ายตัวคนเดียวในโลกต้องปรับตัวปรับใจระยะหนึ่ง และเขาไม่ยอมให้ความอ่อนแอทั้งมวลมาเป็นเจ้าความคิด โดยสลัดมันออกไปอย่างรวดเร็วแล้วยืนผงาดขึ้นอย่างไม่กลัวฟ้าดิน คนมีสกุลบรุณชาติบางคนยังทำตัวเป็นอวชาตบุตร คนไร้สกุลอย่างเขาจะต้องทำตัวให้เป็นอภิชาตบุตรให้ได้ นี่คือคำปฏิญาณที่ให้ไว้ในใจ อนิจจา เขาไม่รู้เลยว่าจะเป็นอภิชาตบุตรได้อย่างไรเพราะเป็นว่าพ่อแม่เป็นใครดำรงฐานะแห่งความดีงามหรือสัมมาทิฏฐิใด